พรรายการเล่าเรื่องให้โยมฟังวันนี้ ก็เป็นเรื่องแทรกต่ออีกเพราะว่ายังไม่ถึงพุทธธรรมตอนนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะเขียน หนังสือพุทธธรรมต่อก็เอาเรื่องเบ็ดเตล็ดมาเล่า สำหรับวันนี้อาตมาภาพคิดว่าจะพูดเรื่องเสรีภาพ คือคำว่าเสรีภาพในสมัยปัจจุบันนี้ใช้กันมากแล้วก็ นิยมถือว่าเป็นหลักสำคัญของประชาธิปไตย แต่ในทางธรรมะก็พูดถึงเสรีภาพเหมือนกัน ก็ลองมาพิจารณาว่า ในทางโลกกับทางธรรมหรือว่าที่เข้าใจปัจจุบัน ก็ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร ปัจจุบันนี้พูดกันถึงเสรีภาพในทำนองว่าการที่จะทำอะไรได้ตามต้องการเท่าที่ไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น ก็แสดงว่าเสรีภาพนี้มีขอบเขต แต่แสดงลักษณะอยู่อย่างหนึ่งคือว่าทำอะไรได้ตามต้องการ ทำได้ตามต้องการก็คล้ายๆว่าทำได้ตามใจ แล้วก็ไปมีขอบเขตตรงที่ว่าไม่ให้ไปก้าวก่ายล่วงเกินละเมิดสิทธิของผู้อื่น อันนี้เสรีภาพอย่างนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญก็เป็นเรื่องจำเป็นอยู่ แต่ว่าถ้าหากมองในทางธรรมะแล้วก็ยังถือว่า ยังเป็นเรื่องหยาบๆหรือว่าเป็นเรื่องตื้นๆคือคนเราอยู่ร่วมกันก็แต่ละคนก็ควรมีเสรีภาพทำอะไรได้ตามต้องการแต่ว่า ไม่ให้ไปล่วงเกินไม่ให้ไปเบียดเบียนไม่ให้ไปทำลายสิทธิของผู้อื่น ถ้าสำหรับสังคมในขั้นต้นๆก็ต้องรักษาไว้ให้ได้อย่างนี้ แต่ทีนี้ถ้ามองในทางธรรมะแล้ว ท่านมองลึกซึ้งไปอีกว่าเสรีภาพนั้นที่จริงนั้นมาจากจิตใจ จะมองแต่เพียงข้างนอกไม่พอ เพราะคนที่จะทำอะไรที่บอกว่าให้มีเสรีภาพนั้นเขาก็เอาใจของเขาเป็นหลัก เขาคิดเห็นอย่างไรเขาต้องการอะไรเขาก็ทำตามนั้นเพราะนั้นเสรีภาพนี้มาจากจิตใจ ก็เลยต้องมีคำถามต่อไปอีกว่าจิตใจที่ทำตามปรารถนา หรือทำตามต้องการนั้นน่ะเป็นจิตใจอย่างไร ถ้าเป็นจิตใจที่ไม่ดีไม่งาม มีกิเลสเข้าครอบงำ ถึงยังไงก็ห้ามไว้ไม่ไหวที่จะไม่ให้ไปละเมิดล่วงเกินต่อผู้อื่น ในที่สุดก็ต้องไปเบียดเบียนผู้อื่นจนได้ หรือแม้จะไม่เบียดเบียนไม่ล่วงละเมิดให้เห็นชัดๆก็มีปัญหาอยู่ดีแหละตัวเอง ก็มีปัญหา แล้วก็อาจจะทำในทางที่ไม่ช่วยให้เกิดความดีงามความเจริญขึ้นในสังคมเพียงแต่ว่าเอาแค่ขอบเขตว่าไม่ไปล่วงละเมิดไม่ไปเบียดเบียนเขา เพราะว่าในใจของคนนั้นมันยังมีสิ่งที่เข้ามาครอบงำได้ ถ้าเรามีเสรีภาพที่จะทำอะไรได้ตามใจ แต่ใจของคนนั้นอาจจะไม่เสรีก็ได้ คือทำเสรีทำตามใจ แต่ปัญหาต่อไปว่าใจเสรีหรือเปล่า ใจเสรีคือใจที่ไม่ถูกครอบงำ อะไรที่จะมาครอบงำจิตใจก็ได้แก่กิเลส อย่างชุดที่รู้จักกันมากที่สุดก็คือโลภะโทสะโมหะ คนเราก็ถูกความโลภบ้างความโกรธบ้างความหลงบ้างเขาครอบงำจิตใจ และทีนี้ถ้าความโลภโกรธหลงครอบงำจิตใจแล้วทำไปตามใจต้องการจะเป็นยังไง โลภทำตามโลภ โกรธทำตามโกรธหลงทำตามหลงก็ต้องมีปัญหาแน่นอน เช่นคนที่หลงนั้นทำตามใจตัวเอง แม้แต่เพียงว่าถ้าไม่ไปทำให้เดือดร้อนผู้อื่นโดยตรง ตัวเองก็เดือดร้อนแล้วชีวิตของเขาก็ไม่เจริญก้าวหน้าเช่นเด็กที่ ต้องการมีเสรีภาพแล้วก็สนองความหลงความโลภความโกรธของตนเอง อาจจะทำให้ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้าก็ได้ หรือว่าอาจจะถูกกิเลสอื่นอย่างชุดที่อาตมาภาพพูดว่าเป็นปปัญจธรรมหรือตัวปั่นได้แก่ตัณหามานะและทิฏฐิ ใจก็อาจจะถูก ตัณหาบ้างถูกมานะบ้าง ถูกทิฏฐิบ้างครอบงำแล้วก็แสดงไปตามอำนาจของกิเลสเหล่านั้น เราจะเห็นว่าในเวลาที่เขา แสดงว่าเขามีเสรีภาพหรือทำด้วยเสรีภาพนั้นจิตใจของเขาไม่ได้เสรีด้วย คือจิตใจนั้นกำลังตกอยู่ในอำนาจ ของกิเลสกิเลสกำลังครอบงำหรือเป็นเจ้าเป็นนาย เราพูดได้ว่าเขาเป็นทาสกิเลสนั่นเอง เพราะนั้นในปัจจุบันนี้เมื่อเรามาใช้เสรีภาพ กันในภายนอกบางทีก็มีอันตราย เช่นเด็กที่บอกว่า ฉันมีเสรีภาพเนี่ยบางทีก็ใช้เสรีภาพในการที่จะแสดงกิเลสคือมานะ ถูกมานะในที่นี้หมายถึงมานะที่เป็นกิเลสในภาษาของพระที่หมายถึงว่าการที่ว่าถือเอาตัวตนเป็นสำคัญเอาตัวฉันเป็นใหญ่ นั่นก็อยากจะทำตามใจตัวเอง อยากจะแสดงเสรีภาพไม่ต้อง เคารพ นับถือครูอาจารย์ไม่ต้องเชื่อฟังครูอาจารย์ ไม่ต้องทำตามกฎตามระเบียบเป็นต้นก็จะทำตามใจตัวเอง อันนี้ก็เป็นปัญหา เพราะฉะนั้นในทางพระต้องถือว่าก่อนที่จะมีเสรีภาพข้างนอกก็ต้องมีเสรีภาพในใจด้วย ทำจิตใจให้ พ้นจากอำนาจครอบงำของความโลภความโกรธความหลง พ้นจากอำนาจครอบงำของตัณหามานะทิฏฐิ แล้วเป็นอยู่ด้วยปัญญาด้วยเหตุผลพิจารณาถ้าหากว่าจิตใจ มีเสรีภาพอยู่ข้างในอย่างนี้แล้วจะมีเสรีภาพข้างนอกออกมาก็จะเสริมให้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าทำอะไรก็ทำด้วยจิตใจที่ มีปัญญารู้คิดเหตุผลก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม หรือยิ่งมีคุณธรรมอื่นมาช่วยเช่นมีเมตตาใช้เสรีภาพในทางที่ ปรารถนาดีต่อผู้อื่นช่วยเหลือเกื้อกูลเขา หรือ มีเสรีภาพประกอบด้วยจิตใจที่ ไม่มีความโลภมีความเสียสละเป็นต้นก็กลายเป็นมีแต่ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสรีภาพอย่างนี้เรียกว่าเสรีภาพที่มาจากจิตใจที่มีเสรีภาพด้วย ถ้าเสรีทั้งข้างในข้างนอกแล้วก็หวังว่าเกิดประโยชน์ได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเสรีภาพที่พูดถึงกันทั่วไปนั้นจะต้องอาศัย ความหมายที่มาจากธรรมะด้วยคือมีเสรีภาพทางจิตใจเข้ามาประกอบ ในทางธรรมะนั้นท่านกล่าวถึงเสรีไว้สองอย่าง ในคัมภีร์มหานิเทศในจุลนิเทศพูดถึงว่าเสรีมีสองอย่าง คือธรรมะเสรีอย่างหนึ่งบุคคลเสรีอย่างหนึ่ง และท่านก็อธิบายชี้แจงว่าธรรมะเสรี ธรรมะเสรีได้แก่อะไร ก็บอกว่าได้แก่โพธิปักขิยธรรม37ประการ มีสติปัฏฐาน4เป็นต้นจนถึงมรรคมีองค์8ประการ อันนี้เรียกว่าธรรมเสรี แล้วบุคคลเสรีเป็นอย่างไร บุคคลเสรีก็คือบุคคลที่ ประกอบด้วยธรรมเสรีนั่นเอง เมื่อมีธรรมะอยู่ในใจเป็นเครื่องทำให้จิตใจเสรีแล้วบุคคลก็เสรีจริง บุคคลที่เสรีนั้น ไม่แต่เพียงว่าจะทำอะไรออกมาภายนอกชนิดที่ไม่เดือดร้อนไม่เป็นปัญหา ไม่เบียดเบียนผู้อื่นมีแต่คุณไม่มีโทษมีแต่ความช่วยเหลือเกื้อกูลไม่เบียดเบียนแล้ว จิตใจของเขาเองที่เสรี ปราศจากกิเลสนั้นก็เป็นจิตใจที่สบายด้วยคือไม่ถูกกิเลสบีบคั้น เพราะฉะนั้นท่านที่มีเสรีภาพที่แท้จริงก็คือมีเสรีภาพทั้งภายนอกและภายใน มีธรรมเสรีเป็นเบื้องต้นแล้วก็สร้างธรรมเสรีขึ้นในตนก็กลายเป็นบุคคลที่เสรี เสรีในที่สุดก็ปราศจากกิเลสและความทุกข์ทั้งปวง เสรีในจิตใจของตัวเองที่ปราศจากความทุกข์แล้ว ก็ไม่มีอะไรจะมาบีบคั้นได้อันนี้เรียกว่าเป็นเสรีภาพที่แท้จริง นี้ส่วนภายนอกนั้นน่ะถ้าเสรี บุคคลที่ชอบเสรีมากก็คือพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านบอกว่า คือพระพุทธเจ้า ท่านยังชอบยัง ถือเป็นหน้าที่ของพระองค์ที่จะมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์อื่นพยายามที่จะไปเที่ยวสั่งสอน แต่ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นท่านเอาเสรีเป็นที่ถือเสรีเป็นอุดมคติ ฉะนั้นท่านถือว่า ไม่ค่อยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับสังคมเพราะว่าเมื่อเข้ามายุ่งเกี่ยวกับผู้คนแล้วก็ต้องทำอยู่ในขอบเขตท่านก็เลยชอบท่องเที่ยวไปแต่ลำพัง นั่นเรียกว่า เหมือนกับหน่อแรดมีคำเรียก จริยาวัตรของพระปัจเจกพุทธเจ้าว่าชอบเที่ยวไปผู้เดียวเหมือนหน่อแรด ไปแบบสบายๆอย่างนั้นเรียกว่าทำตามที่ใจปรารถนาได้แต่ว่าใจนั้นเป็นใจที่ปราศจากกิเลส ส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็ทรงอยู่ในสังคม ทรงสั่งสอน มนุษย์สัตว์ทั้งหลายด้วยจิตพระทัยที่ประกอบด้วยเมตตา ถึงแม้ว่าพระองค์จะ ทำอยู่ในกรอบขอบเขตที่สังคมกีดกั้นไว้เช่นว่าพระองค์เข้าไปสู่ ที่ชุมนุมของชนวรรณกษัตริย์พระองค์ก็จะต้อง ใช้กิริยามัญญาตของกษัตริย์เข้าไปสู่สังคมของพราหมณ์พระองค์ก็ต้องคำนึงถึงระเบียบ หลักเกณฑ์แนวความประพฤติจรรยามัญญาตของสังคมของพราหมณ์ ไปสู่ที่สมาคมต่างๆก็ทำตามนั้นพระองค์ก็ทำได้ แต่พระองค์ทำได้นั้นจิตใจของพระองค์มีเสรีอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะฉะนั้นผู้ที่มีจิตใจเสรีแล้ว ข้างนอกนั้นเสรีก็เป็นตัวประกอบเสรีภาพที่แท้จริงก็อยู่ข้างในก็ทำให้จิตใจตนเอง มีความสุขด้วยแสดงออกมาภายนอกตัวเองก็สบายใจแล้วก็ มีแต่คุณไม่มีโทษ เพราะฉะนั้นตามคติพระพุทธศาสนา ก็จึงกล่าวได้ว่ามีเสรีภาพสองระดับอยู่เสมอมีเสรีภาพภายนอก และก็มีเสรีภาพภายใน เสรีภาพภายนอกนั้นต้องอาศัยเสรีภาพภายในเป็นรากฐาน จึงจะเป็นเสรีภาพที่แท้จริง และเสรีภาพที่แท้จริงนี้ จะทำให้บุคคลนั้นพ้นจากความทุกข์พ้นจากกวงกิเลสไม่มีกิเลสที่มาครอบงำจิตใจของตน ก็เป็นผู้มีความสุขอย่างแท้จริง วันนี้อาตมาภาพก็ เลยนำธรรมกถาเรื่องเสรีภาพมาเพื่อจะได้ เป็นเครื่องแสดงให้เห็น หลักในทางพระพุทธศาสนาที่ เป็นเรื่องลึกซึ้งลงไปซึ่งจะเกี่ยวข้องแม้แต่ ความเชื่อถือความเข้าใจที่เรียกว่าเป็นสมัยใหม่สมัยปัจจุบันนี้เอามาใช้ประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นความคิดเรื่องเสรีภาพนั้นก็ควรจะได้ นำเอาหลักธรรมในพระพุทธศาสนา มาช่วย เป็นเครื่องทำให้มีความปลอดภัยและได้ผลในทางที่ดีงามไม่ให้เกิดโทษ ดังที่อาตมาภาพได้กล่าวมาก็คิดว่าวันนี้พอสมควรแก่เวลา ก็ขออนุโมทนาโยมอีกครั้งหนึ่งเลยครับ